อาชีวศึกษาสุพรรณบุรีได้จัดกิจกรรม ที่นะครับในด้านของอาชีพ เมื่อช่วงศึกษา ในภาควิชาที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้ สาขาการตลาด
ท่านทันตแพทย์อนุศักดิ์ ประมาลัย สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุพรรณบุรี
ละน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยกันแต่งตัวเค้กนะคะแต่ง
นี้นะคะขณะนี้นะคะเรามีเค้กนะคะจัดเตรียมไว้นะคะ ก่อนจะอบนะคะแต่ละท่านในการแต่งหน้าเค้กค่ะ รสนะคะน้ำผึ้งนะคะใบโหระพานะคะและ
สี่ สาม สอง หนึ่งขอเสียงปรบมือด้วยนะครับสำหรับในการเปิดการขายหน้าร้านนะครับของวิทยาลัยอาชีพนะครับในส่วนของบูธของแผนกแฟชั่นและสิ่งทอนะครับซึ่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยต่างๆนะครับหรือแม้แต่นะครับจะเป็นในส่วนของกล่องกระดาษทิชชู่
บุรีค่ะ
และในขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เลือกสองขนาดนะครับขนาดเล็กกล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับขนาดใหญ่กล่องละสองร้อยห้าสิบบาทครับ นะครับถ้วยของนักเรียนนักศึกษานะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ
ค่ะสำหรับเป็นหน้าร้านของ